สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทัวร์จีนนะคะ ทั้งหมด 8 ล้านคนนะคะกำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนคะ
สิรินธรค่ะ
จอลอย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ ไป ตอนนี้ ก็รอเพื่อนไปเช็คอินอยู่นะคะ แต่น่าจะเช็คอินไม่ได้เพราะว่าเขาเขียนป้ายว่า no pet อะค่ะ ก็น่าเพื่อนน่าเหมือนสัตว์เลี้ยงเขาก็น่าจะไม่ให้เช็คอิน
หน้าเป็นหมา
แล้วอีหนางก็นั่งอยู่น่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปถ่ายรูปรวมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคอนเทนต์รวมกันนะคะทุกคน ไป หน้าเหมือนหมามาก ไม่ได้สวยเลย เสร็จแล้วค่ะตะกี้พวกเราก็เพิ่งถ่ายคอนเทนต์ไปนะคะ
ตัวเอาเต็มตัว
ความวุ่นวาย ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ มาล้างหน้า ล้างหน้าแล้วก็รอไปกินดินเนอร์กับเพื่อนๆกันนะคะเย็นนี้ รอบกองไฟเบาๆ เดี๋ยวเจอเลย <laughs> พูดว่าอะไรนะ
รอบกองไฟแม่ เดือดสุด
นี่น่ากินมาก
นะหมูดิบนะบอกอุ้ยน่ากินมากนะมึงมึงคิดว่าหมูดิบมึงเป็นปอบ
กูขอใหม่เดี๋ยว อุ้ยหมูน่ากินมาก
พูดก็ให้อยู่บนฐานพื้นฐานความจริงน้อย
อุ้ยน่ากินมาก
น่ากินมากหมูดิบแม่ง
เฮ้ยนี่เขาบอกได้ Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you เค้กเค้ก
เขาไม่เครดิตบ่
เค้กเลยอ่ะ
ไปบ่
ปองกูเรียนจะบอกมึงกูลืมเอาเทียนมามันเปาโบทีมเอาโบทีม
แล้วกูสิรับเปล่ากัน
มันมันเกิด
Ay, ay, teach me how to Dougie, ay. They be like, smooth, what? Can you teach me how to Dougie? You know why? Cause all the girls love me. Ay. All I need is a beat that's super bumpin', and for you to back it up and dump it. Get it. Put your arms out front, lean side to side. They gon' be on you when they see you hit that Dougie ride. Ain't nobody getting with my bro from Morningside. He go by Bubba and he hit that dance like thunder. Okay.
ก็จบไปนะคะ Day off เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ไปนอนแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แต่ว่าตะกี้ไปกินข้าวเช้ากับเพื่อนแล้ว แต่ว่าลืมถ่ายต้องขอโทษด้วย แต่ว่าเนี่ยหลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะแต่งหน้า เดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์ต่อ ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็เรากำลังทำคอนเทนต์ต่อ ถ่ายรูปอาดู อาดูยังไง อาดู มันใกล้ไปหรือเปล่าแม่
อุ้ยฉวยอ่ะ
เฮ้ย เรากำลังหาที่ถ่ายรูปอยู่นะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะนั่งกินไปถ่ายแดงๆนั่นไหม
นะ ไปถ่ายแดงๆ
เออจุดแดงอู้มีคนอยู่
ไปนั่งทับเขาเลยมึง ไปนั่งทับเขาเลยเขาตัวใหญ่กว่าอยู่แล้ว <laughs> เวทีคนกล้า เวทีคนกล้า เมย์ขึ้นเวทีคนกล้าหน่อยเร็ว
เอาเพลงอย่าง
ขึ้นไปแล้วหางเครื่องคนที่หนึ่งหาเต้น ปัดป่าปัดป่าปัด
ตอนนี้คุณไอซ์ก็กำลังเป็นตากล้องอยู่ แดดดีมากเลยค่ะ
จบค่ะทุกคน มาอย่างหงลงอย่างมาจริงแดดร้อนมากไม่ไหว เพื่อนตอนนี้ก็เราจะเช็คเอาท์แล้วนะคะ แล้วก็จะไปต่อที่พัทยาน้อย ไปทานข้าวแล้วก็กลับมานั่งข้างกู สำหรับที่พักนะคะ รู้สึกยังไงบ้างนะที่พักโอเคปะ
ก็ รู้สึกว่าโอเคมันสะอาดแล้วก็หมายถึงว่าการจัดวางอะไรเงี้ยมันให้ทำไม่ได้ดูรู้สึกว่าห้องมันแคบขนาดนั้น
ห้องก็กว้างสมแบบมันก็เกินราคาอยู่เนาะว่าไป800
อืม อืม
2 คน800แล้วก็เรื่องวิวก็โอเคเนาะแต่แบบมันถึงอาจจะแบบไม่ได้ตรงปกมากเหมือนที่เขาถ่ายในเพจแต่ว่าโอเคเลยค่ะ
อืมโอเค โอเคมันได้คอนเทนต์
มันไม่มีอะไรแย่เนาะ
อืม
ไม่มีเลย
อืม
ก็โอเคทุกอย่างไม่ดีอย่างเดียวแค่เมื่อคืนอะฝนมันแบบ
เออ
แอบตกเพราะว่า
อากาศ
เราอะมีดินเนอร์กันใช่ป่ะเราต้องปิ้งย่างแล้วทีเนี้ยฝนมันตกทุกคนแล้วแบบแต่ว่าโดยรวมที่พักคือดีนะคะ แนะนำมากที่อะไรนะสมายแลนด์
สมัย
ถ้าทุกคนอยากมาเที่ยวนะคะ ก็เข้าไปในเพจเลยนะคะ มันจะมีเพจอยู่ชื่อสมายแลนด์อะไรสักอย่าง แล้วก็เข้าไปติดต่อราคาโอเค แล้วก็ที่พักก็โอเควิวก็เลิศ
อืมมีตู้เย็นมีน้ำมีอะไรให้รู้สึกว่า facility เขาอ่ะมันโอเค
ใช่ แล้วก็ขอจากไปแค่นี้เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่พระแห่น้อยต่อนะคะทุกคน ไปเลย เรามาถึงแล้วนะคะ
เศร้าเศร้าเศร้ารักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไง เจ็บใจเลยได้แต่กิน เจ็บใจเลยได้แต่กิน กินจุบจิบ กินจุบจิบ กินจุบกินจิบกินจุบจิบ
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อนะ
วัดภูพร้าว
วัดภูพร้าวนะคะทุกคนเดี๋ยว <laughs> เราจะไปดู วัดกัน
แต่เมื่อโบกเนี่ยเพิ่งกินแล้ว
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดภูพร้าวแล้วค่ะ แต่ว่าเรา ขี้เกียจขึ้นไป เพราะว่าไม่ค่อยจะถูกกับวัดเท่าไหร่ก็พาเพื่อนมาเนาะ
เข้าแล้วร้อน
เหงื่อแตกเลย ข้างบนนู้นจะเป็นวัดนะคะ แต่เราไม่ขึ้นเชิด เนื่องจากเราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปชมวิวข้างล่างกันดีกว่า วิเมฆสวยมาก ใช่สวยมาก ไปเดินไปเดินไป อุ้ยสวยจัง อุ้ยทุกคน อยากเลอ <laughs> ทุกคนสวยมาก สวยไหม
สวยมากเลยค่ะแต่เหนื่อยมากเลยค่ะ
มายืนตรงนี้นี่นี่คือจุดชมวิว
โอเค
เนี่ย จุดชมวิวขึ้นมายืน
โอเค
เออ ชมวิวทีนี้ มาแอปเบล เออสันเอ็มวีเออเลิศเออเลิศ ไป <laughs> จะเป็นตัวเปิดวิดีโอให้กู เนื่องจากมันร้อนมาก เดี๋ยวเราจะเดินกลับขึ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา จะขึ้นไปบนนี้นะคะ เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ อุ้ยเฉียดดอกทอง นี่ ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน ร้อนแดดมาก ตรงนั้นก็จะเป็นวิววัดนะคะ ถ้าใครเข้าไปเหยียบบริเวณตรงนั้นไม่ได้เราก็มาตรงนี้ก็ได้ ร้อนเหมือนกัน นี่เป็นแบบเหมือนบนหอคอยดูวิวเอ่ย
หอคอยอะไรคะ หอคอยผู้ชายค่ะ
<laughs> เหนื่อยอย่าถามได้ปะ เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เที่ยวเสร็จแล้วทริปนี้
สารกันหน่อยได้ไหม สงสารฉันบ้างสิเธอ